คุณ ตอนกลางคืนรูจมูกมันตัน หายใจไม่ออกครับ ปรึกษาหน่อย ปรึกษานี่ไม่พอหรอก นะต้องการให้ลุงให้ลุงช่วยใช่ไหมล่ะ อ่าบอกตรงๆไปเลย มนุษย์ยุคนี้มี yes กับ no แล้วโอเค ถ้า no แปลว่าบ้านใครบ้านใครจบข่าว ถ้า yes คุยกันต่อหนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จสับ โอเค นะลุงจะมีคำพูดอยู่สามคำนะครับ อ้าวดูชื่อไม่มีอ่าไม่สนใจชื่อเสียงเรียงนามหรอกครับชื่อนั้นสำคัญขนาดไหนก็เป็นสิ่งสมมติทั้งสิ้น งั้นของจริงดีกว่าของจริงคือสูดหายใจเข้าไปทางจมูกมันตันกี่รูครับมีสองรูนะ เอาว่าไม่สะดวกทั้งสองรูก็แล้วกันหรือว่าสลับกันสะดวกไม่สะดวก โอเคนะมาเลยให้มันสะดวกทั้งคู่ก็แล้วกัน <laughs> first step หนึ่งเลยนะครับ ขยันขยี้ นะขยันขยี้ไป หน้าผากคิ้วแก้มนะขมับนี่ปึ๊บปึ๊บขยำเย่นิ้วมืออย่างเงี้ย ปึ๊บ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 ตึ๊ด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 หัวมือเห็นไหมเฮ้ยตึ๊ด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  เต็มเต็ม อืม สูดหายใจเข้าจมูกออกปาก หรือและหรือเข้าปากออกจมูก เหมือนสังขี้โมกน้ำมูก ว่าแล้วก็จะให้ดีน้ำหยดเข้าไปสักสองสามหยดในในรูจมูกว่ากับ ทุยโทษ ทุย รับรองว่าโล่งโจ้งแน่นอนครับทำไปด้วยฟังเสียงลุงไปด้วยนะจ๊ะให้เสียงลุงเข้ารูหูให้ได้ ไปนะอย่าลืมหายใจปืดกลั้นนานๆด้วยไป ถามว่าเป็นจังได พอใจไหมครับโล่งหัวเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งดีไหมครับถ้าดีพิมพ์กลับคืนมาบอกหน่อยนะจ๊ะ Thank you very big ครับผม